ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการ ประเมินผลงาน เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ของนายยุทธศิลป์ จินดามาตย์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนด่านเกวียนวิทยา ด้วยความยินดียิ่งครับ ในยุคการระบาดของไวรัสโควิด-19 ส่งผลกระทบต่อการศึกษาไทยอย่างรุนแรง เพราะเป็นการซ้ำเติมปัญหาที่มีอยู่แต่เดิม คือคุณภาพการศึกษา และความเหลื่อมล้ำสูง เพิ่มความยากลำบากต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และสถานศึกษา วิกฤตโควิดทำให้การเรียนที่โรงเรียนต้องหยุดชะงักไปตั้งแต่ต้นปีการศึกษา 2563 และทำให้นักเรียนทั่วประเทศต้องเรียนผ่านช่องทางอื่นเป็นหลัก เช่น ระบบออนไลน์ วิกฤตนี้นอกจากจะทำให้ปัญหาคุณภาพ และความเหลื่อมล้ำที่ทับถมซับซ้อนมานานแล้วหนักหนาสาหัสกว่าเดิม ยังดูเหมือนว่าการเรียนระบบออนไลน์อาจส่งผลกระทบที่กว้างขวางต่อทั้งระบบการศึกษา และหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอีกด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาจึงมีความจำเป็นต้องมีทักษะวิธีการในการบริหารจัดการ ซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ภายใต้ความปกติใหม่ New Normal โรงเรียนด่านเกวียนวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้มีการปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งการเอื้อโอกาส คุณภาพ คุณธรรม และการเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยยึดหลักธรรมาภิบาล พัฒนาครูให้พร้อมสู่โลกยุคใหม่ การบริหารหลักสูตร รวมถึงการรับฟังเสียงสะท้อนจากครู ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ภายใต้การนำของนายยุทธศิลป์ จินดามาตย์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนด่านเกวียนวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา นายยุทธศิลป์ จินดามาตย์ เกิดเมื่อวันที่ 2 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2512 สำเร็จการศึกษาครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และการศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 เมื่อวันที่ 27 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2533 ที่โรงเรียนนวลนรดิศวิทยาคม รัชมังคลาภิเษก กรุงเทพมหานคร สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2543 ที่โรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2545 ที่โรงเรียนหนองยางพิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2552 ที่โรงเรียนคอนบุรี สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ที่โรงเรียนเขาใหญ่พิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 ที่โรงเรียนคลองเมืองพิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา และเมื่อวันที่ 11 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนด่านเกวียนวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา นายยุทธศิลป์ จินดามาศ ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ยึดหลักคุณธรรม มุ่งผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของทางราชการ และอุทิศตน ปฏิบัติงาน นอกเหนือจากเวลาราชการอย่างเต็มความสามารถ และทุ่มเท จนประสบความสำเร็จ และได้รับรางวัลเกียรติยศ รางวัลเชิดชูเกียรติ อันน่าภาคภูมิใจมากมาย อาทิ รางวัลโล่เกียรติยศ ผู้บริหารที่มีผลงานดีเด่นในการพัฒนาการศึกษา จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียน สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2563 รางวัลโล่เกียรติยศ ผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในงานวันครูแห่งชาติ ประจำปี 2564 จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2564 รางวัลการบริหารสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2563 เมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2564 โดยกระทรวงศึกษาธิการ นายยุทธศิลป์ จินดามาศยังเป็นผู้นำทางวิชาการ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล จนประสบความสำเร็จด้านการบริหารการศึกษา ในการจัดการศึกษา หลักสูตรทวิศึกษา และหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา เพื่อสนองความต้องการด้านอาชีพให้กับผู้เรียน ทำให้มีชื่อเสียง จนได้รับความไว้วางใจ และเป็นที่ยอมรับของชุมชน และสถานศึกษาทั่วไป นายยุทธศิลป์ จินดามาศมีความเชื่อเสมอว่า การปฏิบัติหน้าที่ราชการให้สำเร็จนั้น บุคคลจะต้องประกอบด้วยคุณสมบัติของข้าราชการที่ดี อันได้แก่ การมีวินัย มีความซื่อสัตย์ สุจริต เสียสละ อุทิศตนให้กับงาน โดยไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตัว ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา ทั้งยังได้ประพฤติปฏิบัติตน ตามแบบแผนของทางราชการ จนประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายยุทธศิลป์ จินดามาศเป็นผู้มีวินัยในตนเอง ปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตรงต่อเวลา ซื่อสัตย์ สุจริต ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามกรอบศีลธรรม วัฒนธรรมไทย อยู่ในจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นผู้มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร ชุมชน ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต ยึดมั่นในหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างเคร่งครัด เป็นผู้นำทางวิชาการ มีความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ ได้ให้การสนับสนุน ส่งเสริม และเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของวิชาชีพ และวิชาการอย่างสม่ำเสมอ เป็นผู้มีอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สร้างการปลูกจิตสำนึกต่อผู้เรียน ชุมชน และสังคม ดูแลเอาใจใส่ ช่วยเหลือนักเรียน และผู้อื่น อย่างเต็มความสามารถ สม่ำเสมอ เป็นผู้นำในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สิ่งแวดล้อม รักษาประเพณี และยึดมั่นวัฒนธรรมอันดีงามของไทย เป็นผู้มีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ อ่อนน้อม ถ่อมตน ได้รับการยอมรับ ชื่นชมจากผู้บังคับบัญชา ผู้ปกครอง ครู นักเรียน และชุมชนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 ด้านคุณภาพการปฏิบัติงาน 1. การมุ่งผลสัมฤทธิ์มีการดำเนินการติดตาม ตรวจสอบ มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้มีคุณภาพ ถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ มีความคิดสร้างสรรค์ มีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง มีการวางแผนกลยุทธ์ มีการพัฒนาการศึกษา 2. การบริการที่ดีได้มีการจัดการบริการที่สอดคล้องกับครู นักเรียน และชุมชน โดยเปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม มีการศึกษาถึงความต้องการของผู้รับบริการ และการปรับปรุงระบบการบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อ อุปกรณ์ เครื่องมือ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพเพื่อตอบสนองต่อผู้ใช้บริการด้วย 3. การพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในด้านต่างๆ และความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาตนเอง และพัฒนางานด้านต่างๆ จนได้รับรางวัลเป็นที่ยอมรับมากมาย 4. การทำงานเป็นทีม ให้ความช่วยเหลือ ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือ สนับสนุน เสริมแรง ให้กำลังใจ แก่เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา มีการปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น มีการทำงานเป็นทีม หรือแบบรวมพลัง ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือ เช่น การเข้าร่วมประชุมวางแผน และการปฏิบัติงานในโรงเรียน หรือแสดงบทบาทผู้นำ ผู้ตามได้อย่างเหมาะสม 5. การวิเคราะห์และสังเคราะห์ สามารถรวบรวมสิ่งต่างๆ ทำความเข้าใจ แล้วแยกประเด็น ทำอย่างเป็นระบบ เพื่อแก้ปัญหา พัฒนางานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังมีการวิเคราะห์จุดเด่น จุดด้อย หรือโอกาสที่จะสำเร็จของหน่วยงาน และมีการดำเนินการประเมินผล เพื่อแก้ปัญหา พัฒนางาน โดยนำผลประเมินไปใช้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง 6. การสื่อสารและการจูงใจ เป็นผู้ที่มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี มีการสืบค้นข้อมูล ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และนำเสนอผลงาน โดยการใช้เทคโนโลยี เป็นผู้ที่มีการสื่อสาร จนทำให้ผู้อื่นเห็นด้วย ยอมรับ และคล้อยตามในเหตุผล เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน 7. การพัฒนาศักยภาพบุคลากร เป็นผู้ให้คำปรึกษา แนะนำ ช่วยแก้ไขปัญหา เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา โดยมีส่วนร่วมในการคิด การทำ การตัดสินใจ ในกิจกรรมต่างๆ เป็นแบบอย่างในการร่วมสร้างเครือข่าย การพัฒนาบุคลากร มีส่วนช่วยในการสนับสนุน การจัดกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน เพื่อพัฒนาศักยภาพอย่างหลากหลาย และให้โอกาสผู้ร่วมงาน ได้พัฒนารูปแบบต่างๆ ส่งผลให้บุคลากรได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ครูได้รับวิทยาฐานะสูงขึ้น 8. การมีวิสัยทัศน์ มีการเปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา ร่วมแสดงความคิดเห็น วิสัยทัศน์ ร่วมสะท้อนถึงความมุ่งมั่น มีการวิเคราะห์ ทบทวน ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด ทำให้แผนงานมีความชัดเจนจากผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ด้วยความเป็นกัลยาณมิตรกับเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา ทำให้โรงเรียนด่านเกวียนวิทยามีความเจริญก้าวหน้า ด้านการเรียนการสอน และการได้รับความร่วมมือกับชุมชนด้วยดีตลอดมา ภายใต้คำขวัญประจำใจที่ว่า สร้างโอกาส มุ่งมั่น ศรัทธา พัฒนา ขอบพระคุณครับ